เดือนนี้ก็ได้ข่าวมาว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมก็จะเกิดขึ้นแล้วนะคะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คนก็จะให้ความสำคัญเรื่องความเสมอภาคทางเพศบ้าง ก็จะมีคนพูดถึงเรื่องการแปลงเพศจากชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายรวมทั้งจะ มีเรื่องตลกเล่าว่าลูกคลอดมาเราจะแจ้งที่อำเภอว่าเด็กชายหรือเด็กหญิงดีคนก็จะบอกว่าเดี๋ยวรอให้ลูกเลือกเองตอนโตประมาณนั้นนะคะนั้นเรื่องเกี่ยวกับทางการเสมอภาคทางเพศเนี่ยทางทีมแพทย์เองเนี่ยจะมีบทบาทมาช่วยได้มากนะคะโดยเฉพาะในเมืองไทยเองเนี่ยเราได้รับชื่อเสียงในด้านการแปลงเพศนะคะว่าเป็น medical hub ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในการแปลงเพศ อันนี้ในการแปลงเพศเนี่ยมันต้องใช้ทีมงานแพทย์ร่วมกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนอวัยวะ มันหมายถึงการดูแลแบบองค์รวมเลยไปถึงด้านจิตใจนะคะ ซึ่งสิ่งที่มีผลกับจิตใจก็คือการให้ฮอร์โมนด้วยนะคะนั้นตรงนี้นอกจากต้องใช้หมอศัลยกรรมผ่าตัดเพื่อแปลงเพศอย่างที่เราต้องการแล้วนี่ยังต้องมีองค์ประกอบของจิตแพทย์ ซึ่งจะมาให้คำปรึกษานะคะเพื่อที่จะ หรือว่าทดสอบจนแน่ใจว่าต้องการเป็นเพศนั้นจริงๆ แล้วก็รับกับภาวะวิกฤตที่เกิดจากเพศนั้นๆ สภาพเพศที่เปลี่ยนไป ไปจนถึงต้องการหมอผิวหนัง ซึ่งมาช่วยในการดูแลตั้งแต่ การทำทรงผมนะคะ คือการดูไรผมสำหรับผู้หญิงกับผู้ชายก็ไม่เหมือนกันนะคะ ไปจนถึง ขนกำจัดขนที่ อยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมือนกัน เช่นผู้ชายจะมีขนหน้าอกเยอะ ถ้าแปลงเป็นผู้หญิงเราคงไม่ต้องการขนหน้าอกเยอะแยะ หรือขนแขนขนขารุงรังเหมือนผู้ชาย แต่ถ้าเราเป็นผู้หญิงแล้วแปลงเป็นผู้ชายเราจะต้องการคิ้วที่เข้ม ดูดก ถ้าผู้หญิงก็ต้องการคิ้วบางๆเป็นต้น ไปจนถึงการปรับรูปหน้านะคะว่าผู้ชายเราต้องการให้มีกราม มีโหนกสูง ดูแมนแมน ดูเข้มเข้มเข้มเนี่ยค่ะ ก็จะต้องช่วยอาจจะใช้ฟิลเลอร์ช่วยหรือจะผ่าตัดช่วย ถ้าผู้ชายที่แปลงเป็นหญิง จากที่มีกราม มีโหนก หรือว่า Adam's Apple เนี่ยค่ะ ก็จะต้องไปตัดออกเพื่อไม่ให้เห็น แล้วก็ทำให้เรียวหน้าด้วยโบท็อกซ์ก็ได้ หรือว่าเติมฟิลเลอร์บางจุดให้ดูนุ่มนวลเป็นต้นนะคะ ไปจนถึงผิว เพราะว่าในคนที่ถ้าเผื่อเป็นเพศชายจริงๆมาแล้วจากฮอร์โมนแต่ต้องการเป็นหญิงเนี่ยรูขุมขนก็จะกว้างนะคะ ในดูกร้านกว่าผิวผู้หญิงเนี่ยอยากจะเนียนเหมือนผู้หญิงอาจจะมาใช้พวกเลเซอร์ช่วยนะคะ คือทำให้ผิวขุมขนเล็กกระชับ แล้วก็ดูผิวเนียนดีขึ้นได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นต้นไปจนถึง muscle ค่ะ คือโครงร่างของผู้หญิงกับผู้ชายก็ต่างกัน ก็ต้องมาสร้างกล้ามเนื้ออาจจะต้องใช้ฟิตเนสช่วย หรือจะใช้พวกฮอร์โมนมาช่วย ไปจนถึงช่วยสลายไขมันส่วนเกินในคนที่มีพุง มีต้องการลดสะโพกลดน่อง เพราะเพศสภาพเพศที่เปลี่ยนไป อันเนี้ยหมอผิวหนังความงามก็มาช่วยได้อย่างมาก ไปจนถึงการใช้ฮอร์โมนเพื่อปรับสภาพจิตใจ แล้วก็สภาพร่างกายด้วย เพราะว่าอย่างฮอร์โมนเพศชายเองเนี่ย ในคนที่แปลงเพศเป็นชาย ผู้หญิงที่เป็นชายก็จะต้องเสริมหน่อย เพื่อที่จะให้เขามีการสร้างกล้ามเนื้อที่บึกขึ้น กระดูกที่แข็งขึ้น แล้วก็สภาพจิตใจที่เข้มขึ้นนะคะ คือพร้อมที่จะต่อสู้ปกป้องคนที่รักได้เป็นต้นนะคะ ในขณะที่ผู้ชายที่แปลงเป็นหญิงเองก็ต้องการความนุ่มนวล ฮอร์โมนเพศหญิงก็จะมาเสริมมีบทบาทที่จะช่วยให้ผิวพรรณดูมีน้ำมีนวลละเอียดเป็นผู้หญิงขึ้น แล้วก็ทำให้จิตใจ นุ่มนวลขึ้น คือจะมี peaceful mind คือรู้สึกว่ามีจิตที่สงบ แล้วก็สุขุมขึ้น ไม่ใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น พวกนี้ก็หมอสามารถดูแลแบบองค์รวมมาช่วยเหลือได้นะคะ ซึ่งต่างๆเหล่านี้ต้องดูอยู่ในความ ผู้ดูแลซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ โดยเฉพาะการให้ฮอร์โมน เพราะฮอร์โมนก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย อย่างฮอร์โมนเพศเองเนี่ย ถ้าเผื่อเรามีมะเร็งอยู่มันจะไปกระตุ้นให้มะเร็งกระจายก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องพบหมอเพื่อวินิจฉัย แล้วก็ช่วยให้สัดส่วนที่พอเหมาะที่เราต้องการจริงๆไม่มากไปหรือน้อยไปเป็นต้นค่ะ ซึ่งเหล่านี้มันเป็นการองค์รวมเพราะเรากำลังจะเปลี่ยน บุคลิกซึ่งแต่เด็กเนี่ย ถูกเรียกมาสมมติเป็นเด็กชายแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นนางสาวอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันต้องดูเป็นองค์รวมจะได้กลมกลืนกับสิ่งที่เรากำลังจะก้าวต่อไปในอนาคตนะคะ หรือผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ตาม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่มีอะไรสำคัญแล้วค่ะ หมอคิดว่าหญิงหรือชายก็เป็นคนเท่ากันและสำคัญขอให้เป็นคนดีและเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อสังคมค่ะ